Good Health ร่วมส่งเสริมการมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง
โรคสะเก็ดเงินนี้ก็คือตามชื่อโรคนะครับ เป็นสะเก็ดเงินก็คือผิวเรามีขุยๆเป็นสีเงินเงินขึ้นมา แล้วก็ผิวผิวตรงนั้นก็จะมีความหนาตัวขึ้นนะครับ ถ้าอักเสบมากก็จะหนามาก แล้วก็แดงบวม แล้วที่สำคัญก็คือจะคันมาก เวลายิ่งเกาก็ยิ่งคัน ยิ่งคันก็ยิ่งมัน ยิ่งมันก็ยิ่งเห่อ ผื่นมันก็จะลุกลามมากกว่าเดิม
เป็นครั้งแรกเลยคือตั้งแต่ตอนอายุสิบสองแต่ว่าจะเป็นที่บริเวณหนังศีรษะ
อาการเขาเป็นยังไงคะตอนที่เราเป็น
คือตอนแรกเลยเนี่ยคือมันจะเป็นเหมือนรังแคค่ะ
วันนี้โรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงคุณหมอบอกมีเครื่องมือเฉพาะในการที่จะรักษาโรคสะเก็ดเงิน
ครับผม
แล้วก็โรคด่างขาวด้วย
ครับผม
นะคะ แล้วงั้นเครื่องมือนี้คืออะไร
เครื่องมือนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นเลเซอร์เลเซอร์ EXCIMER ความยาวคลื่นมันประมาณ สามร้อยแปด ก็คือเทียบคล้ายๆกับประมาณแสงแดดนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามันจะคัดเลือกเฉพาะแสงแดดส่วนที่ดีที่มันมาทำลายตัวสะเก็ดเงินนะครับ หรือมีการกระตุ้นเม็ดสีทำให้ด่างขาวดีขึ้น ส่วนราคาค่าทำเนี่ยก็ที่นี่เป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับ เราก็จะคิดราคาย่อมเยา
คุณหมอคะ ทีนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องวิตามินดี เมื่อสักครู่คุณหมอบอกว่า EXCIMER เป็นเลเซอร์ที่คล้ายกับแสงแดด ก็จะต้องมีวิตามินดี
ครับผม ครับผม
วิตามินดีรักษาโรคสะเก็ดเงินได้ไหมคะ
ก็เป็นมาตรฐานตัวหนึ่งครับ เป็นเป็นเป็นครีมหรือเป็นคล้ายๆขี้ผึ้งเหนียวๆ เอามาทาสะเก็ดเงินก็ยุบพอสมควรครับ
แต่คุณฉัตรชนกเล่าให้หนุ่ยฟังว่าที่ขา
ใช่ค่ะ
ใช้วิตามินดี
ค่ะ
พอมาใช้ EXCIMER ในการ
มันไม่ค่อยลง
รักษามันไม่ลง
มันนาน
พอมาเจอเคสของคุณรถหรือว่าคุณชัชนกเนี่ยใช้วิตามินดีกลับกลายเป็นว่าเทียบผื่นตรงที่ไม่ได้ใช้ยาเนี่ยยิงไปแค่สองครั้ง
โอ้ มองไม่ออกเลยนะคะ
ลองลองให้ให้คุณรถเล่าให้ฟัง
หายไปเลย
ค่ะ
ยิงไปสองครั้งใช่ไหม
ยิงไปสองครั้งค่ะก็คือจะยุบเลยแล้วก็ยังไม่ขึ้นใหม่แต่ตรงเนี้ยก็คือตอนแรกที่ยิงไปก็ยุบเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีขึ้นใหม่ตรงแผลเดิม
ผื่นก็เลยไม่หาย
อย่างนี้ตั้งเป็นสมมติฐานอีกข้อหนึ่งไหมคะ คุณหมอที่จะต้องทำการศึกษาวิจัยต่อ
ครับน่าสนใจมาก
ในเรื่องของวิตามินดี
ใช่ครับ
นะคะ คุณผู้ชมคะ และนี่แหละค่ะ คือเรื่องราวของโรคสะเก็ดเงินที่หนุ่ยนำทางออกมาฝากคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมคะ ทุกคำถามคุณผู้ชมอย่าเก็บไว้ในใจ เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอรวมถึงเว็บไซต์นะคะ เป็นทางที่คุณผู้ชมจะสามารถสื่อสารกับรายการได้ แล้ววันนี้นี่ขอบคุณคุณรถคุณฉัตรชนกนะคะ ที่ยอมมาพูดคุยเรื่องนี้ด้วยรอยยิ้ม แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับพวกเราทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณคุณหมอจรัสศักดิ์เรืองพีรกุลค่ะ คุณหมอทุ่มเททั้งเวลาแทบจะทุกนาทีให้กับวงการแพทย์ให้กับคนไข้ แล้วก็ทำการวิจัยจนกระทั่งถึงวันนี้เราก็ร่วมเป็นกำลังใจให้คุณหมอด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ คุณฉัตรชนกคะ